มีใครอยู่ในบ้านไหมครับ
อ๋อค่ะ
ข้างในมีคนอยู่ไหมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องพี่รบกวนเวลาหนึ่งครับ
อ๋อ
พอดีว่าพี่มาเปิดคลินิกเสริมความงามอยู่ซอย13ซอย8พอดีน้องสาวเหมาะมากที่จะลองกับตัวอย่างฟิลเลอร์ตัวนี้ของพี่มาจากอเมริกาเลยนะ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นนะน้องรับรองว่าหน้าเนี่ยไม่เกิน3วันเนี่ยยุบเรียวสวยเลยนะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะปกติมีคลินิกประจำอยู่แล้ว
คลินิกประจำอุ้ยจริงเหรอคลินิกประจำทำไมทำไม่ดีเลยหน้าบานเนี่ยเหมือนมีจะมีหนองมีรอยหยักด้วยน่ะไม่ดีเลยนี่ของพี่นี่รับรองว่าดีมาก ลองใช้ลองเปลี่ยนใจมาดู รับรองได้นะ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
จากผัวหนูแม่งมีเมียใหม่มีหลายคนนะไม่มีแล้วมาเอาหนูคนเดียวเลย เอาเองคนเดียวเลย
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ
นี่ให้พิเศษเลยนุ้ย กูให้มึงพิเศษเลยมึงยังไม่เอาอีกเหรอฮะ ดูคลินิกเก่ามึงทำที่ควายตอแหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดอะไรเฮ้ย
มึงดู ทำไมพูดอะไรกูพูดจริง
มึงเงียบมึงไปไกลๆปะ
เมียมึงปฏิเสธยาของกูมึงว่าเปล่า
ก็เขาไม่เอาไง
หลังอื่นไม่มีใครปฏิเสธ
มันก็เรื่องของกูมึงไปได้แล้วปะรำคาญ
กูไปไม่ได้ไงเพราะกูอยากให้เมียมึงดูที่หน้าเมียมึงในทุกวันนี้ระหว่างกระด้งที่ตากปลาร้าที่บ้านกูแม่งยังสวยกว่าเลย
อ้าวทำไมพี่พูดอย่างนี้อ่ะ
นี่ ข้างๆใบหูนี่ใบหน้านี่มีรอยหยักมีรอยย่นมีตีนกาสักพักเดี๋ยวมีตีนกู
เฮ้ย มึงอย่าชี้หน้าใส่เมียกูดิ
เพราะเมียมึงเนี่ยปฏิเสธยาฟิลเลอร์กูก็กล่าวว่ารังเกียจคนอย่างกูด้วยกูเป็นหมอ
ก็เขารังเกียจมึงยังไม่ใช่เหรอ
กูให้เกียรติเดินมาหาพวกมึงถึงบ้านเลย ไอ้ควาย
อย่าให้หนูต้องเรียก
มึงดูหน้านี่มึงหน้าเมียมึงเอาควายมาเดินนึกว่า
เรียกหนูติเลยไหมเธอ
ควายเดินไถคะนาที่บ้านกู
เฮ้ยมึงอย่ามาเข้าบ้านกูนะ
เอางี้ กูยังให้โอกาสคนอย่างพวกมึงเมียมึงจะได้มีความสวย ไม่เริ่มมีเมียน้อยๆเอามา
ก็หนูบอกว่าหนูไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
แตะเมียกูดิ
เอาทำไมก็จะให้ความดีความสวยไม่เอาไอ้
ยุ่งอะไรกับเมียกูฮะ
โธ่ มึงสองคนนี่เข้ากันได้เลย
อย่าเข้า
ของยากูนี่ไม่ได้มาใกล้
พี่ติคะ ยามคะ
มึงจะเล่น
อะไรเรียกโทรเรียกให้มา
ไปโทรเรียก ปล่อยมันจะตื่นขึ้นมาทำร้ายเราไหมอะ
มันไม่มาหรอกเดี๋ยวเขาก็ให้ตัวเองเขาไม่ออกมาไปเรียกมา สภาพมึงนี่นะ เรียกยังโทรเรียกอ่ะ อยู่ดิ
ปล่อยมันบ้านเราไม่ได้นะเธอ
สภาพมันเหม็นอย่างนี้ปล่อยมันเถอะ
ฮัลโหลค่ะบ้านเลขที่1มันมีโรคจิตที่ไหนไม่รู้ค่ะอยู่หน้าบ้านนะคะมาช่วยดูด่วนเลยนะคะ
เดี๋ยวเขามาก่อน